สวัสดีนะคะ แม่ดาวนะคะ วันนี้แม่ดาวจะไปดูบลูแบร์ป่าที่แม่ดาวมีรายได้ตรงนี้ทุกปีนะคะ ในช่วงที่ฤดูร้อนแม่ดาวไม่รู้ว่ามันสุกหรือยังค่ะแม่ดาวก็อยากจะไปดูนะคะถ้ามันสุกแล้วแม่ดาวก็จะไปเก็บขายค่ะหลังจากเลิกงานแม่ดาวก็จะได้รายได้ตรงนี้ป่าที่เป็นทรัพยากรที่ทำรายได้ให้กับแม่ดาวนะคะ ป่าบลูแบร์นี่ก็ไม่ไกลจากหมู่บ้านแม่ดาวนะคะประมาณกิโลครึ่งนะทางไปมันก็จะเป็นทางติดถนนใหญ่นะคะเห็นไหมคะแต่แม่ดาวจะไปทางจักรยานค่ะทางเล็กๆคือทางรถจักรยานนะคะเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันค่ะว่าบลูแบร์สุกพอเก็บหรือยังค่ะแม่ดาวชอบค่ะชอบที่จริงมันก็ไม่ใช่ว่าจะได้เงินเยอะนะคะแต่แม่ดาวนี่เป็นคนชอบเข้าป่าค่ะชอบไปอยู่ตามธรรมชาติมันเย็นสบายนะคะที่จริงถ้าแม่ดาวทำโอก็ได้เงินเยอะกว่ามาเก็บ บลูแบร์ขายนะคะแต่ที่นี้ว่า บางทีเราทำงาน8ชั่วโมงแล้วเราก็มีความรู้สึกเบื่อมันอยู่ที่โรงงานจำเจซ้ำซากค่ะแม่ดาวก็อยากจะมาอยู่ในป่ามั่งนะคะก็เป็นการหาเงินอีกวิธีหนึ่งค่ะคนไทยที่เพิ่งมาอยู่ที่นี่นะคะก็ส่วนมากยังไม่มีงานทำก็จะเก็บบลูแบร์ป่าขายมั่งเก็บสตรอเบอรี่มั่งรับจ้างเขานะคะสตรอเบอรี่ไม่ใช่สตรอเบอรี่ป่านะคะเป็นสตรอเบอรี่รับจ้างเขาค่ะอาจจะว่าไปเก็บเห็ดขายมั่งที่นี่อุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปกันค่ะเดี๋ยวแม่ดาวจะปั่นจักรยานไปนะคะ แม่ดาวก็จะปั่นจักรยานคู่ใจของแม่ดาวไปค่ะวันนี้อากาศดีค่ะ นี่คือทางไปนะคะถนนไปอีกฝั่งหนึ่งก็เป็น ต้นลับนะคะต้นลับดอกเหลืองๆค่ะที่ ชาวสวนเขาปลูกไว้นะคะ นี่ไม่ต้องกลัวรถจะเฉียวรถจะชนนะคะเพราะว่าเขาจะมีทางจักรยานให้สำหรับคนปั่นจักรยานหรือว่าเดินออกกำลังกายนะคะแม่ดาวก็นึกได้ว่ามีเพื่อนที่ Facebook คนหนึ่งค่ะจะให้แม่ดาวเก็บเมล็ดของผักฟันสิงโตนะคะแม่ดาวก็เลยทำการเก็บซะเลยค่ะออกมาทั้งทีนะคะเก็บไปฝากเพื่อนที่เมืองไทยนะคะมีเพื่อนคนไทยคนหนึ่งเขาอยากได้ค่ะ ก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะเก็บก่อนหน้านี้ก่อนที่จะถ่ายวิดีโอด้วยค่ะ แม่ดาวคิดว่าเขาน่าจะ ปลูกจากนี้ค่ะเพราะว่าเห็นไหมคะตรงปลายขนมันจะเป็นเมล็ดเล็กๆนะคะ แม่ดาวให้ดูค่ะ ปลูกด้วยเมล็ดค่ะแม่ดาวไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ แม่ดาวก็เก็บข้างถนนนี่แหละค่ะ คนไทยที่บ้านเรานะคะอยากได้อะไรก็บอกแม่ดาวค่ะเดี๋ยวแม่ดาวเก็บไปให้ ถ้าไม่เหนือบ่ากะแรงนะคะ ก็ได้มาเยอะพอสมควรนะคะ เดี๋ยวถ้าได้กลับเมืองไทยเมื่อไหร่จะส่งไปให้นะคะ นี่ค่ะ เก็บให้แล้วนะคะ แม่ดาวก็มาถึงป่าบลูเบอร์รี่นะคะ ขอโทษนะที่พูดครั้งแรกต้นคลิปบอกว่าป่าบลูแบร์ค่ะ เพราะว่าภาษาสวีเดนเขาเรียกป่าบลูแบร์ค่ะ แล้วแม่ดาวก็ลืมไปนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนึกว่าเขาเรียกทั่วไปก็บลูเบอร์รี่นะคะ ก็แม่ดาวก็มาถึงแล้วนะคะ ต้นบลูเบอร์รี่ก็จะเป็นต้นเล็กๆข้างล่างป่าไม้นะคะ ฝั่งนู้นที่เขียวๆนะคะ เป็น รถของคนดูแลป่าค่ะ รัฐบาลที่นี่เขาจ้างคนมาดูแลป่านะคะ ไม่ใช่เขาจะปล่อยให้รกร้าง จะมีคนดูแลป่า เหมือนว่าดูแลตามเมืองนี่ค่ะ เหมือนดูแลความสะอาดดูแลตัดกิ่งไม้กิ่งอะไร ให้ชาวบ้านอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ถนนที่แม่ดาวขับมานี่ก็ไม่ห่างไกลจากบ้านแม่ดาวนะคะ ก็ประมาณแม่ดาวกะกะนะคะ กิโลครึ่งเนี่ยค่ะ ในป่าบลูเบอร์รี่นี่ก็จะมีเห็ดมากมายหลายชนิดนะคะ ในช่วงฤดูร้อนค่ะ อีกไม่กี่เดือนนี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ดาวจะพามาเก็บเห็ดแถวนี้ค่ะ แล้วก็เก็บบลูแบร์แถวนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ต้นไม้เขาไม่รกร้างเหมือนต้นไม้บ้านเรานะคะ เพราะว่ารัฐบาลที่นี่เขาจะจ้างคนดูแลอย่างดีนะคะ เห็นไหมเดี๋ยวแม่ดาวจะพาไปชมบลูเบอร์รี่นะคะ เดี๋ยวแม่ดาวก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันสุกหรือยังค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ ต้นบลูเบอร์รี่ที่นี่ค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะ ออกดอกนี่ค่ะ ยังค่ะ ยังไม่เกิดนะคะ ถ้าเกิดนี่เต็มหมดเลยนะคะ แถวเนี้ย ใช่หมดเลยค่ะเนี่ย เป็นป่าบลูแบร์ แล้วมันจะร่มรื่นนะคะ ข้างบนนี่ก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ค่ะ เห็นไหม ต้นไม้ใหญ่ ไอ้ที่เป็นกิ่งก้านที่ตายนี่ก็คือ พวกที่ดูแลป่าเขาตัดกิ่งก้านนะคะ ไม่ให้มันรกร้างนะคะ เห็นไหม เขาจะตัดทิ้ง เขาจะให้มันราบ แล้วเขาตัดเสร็จเขาก็จะมีรถมาเข็นไปนะคะ เขาไม่ได้ทิ้งไว้อย่างเงี้ย เขาจะมีพนักงานมาลากเข็นกิ่งพวกนี้ออกค่ะ แล้วมันก็จะเป็นป่าบลูเบอร์รี่ ตอนนี้มันเพิ่งเริ่มเข้าหน้าร้อนนะคะ อีก แม่ดาวคิดว่าอีกเดือนหนึ่งอะค่ะ น่าจะบลูเบอร์รี่ก็น่าจะออก ผลแล้วก็สุกนะคะ แม่ดาวก็จะมาเก็บ นะคะ ได้ถังหนึ่งแล้วก็ไปทำงานนะคะ แล้วก็หลังจากเลิกงานแม่ดาวก็มาเก็บอีกค่ะ ที่จริงรายได้มันก็ไม่ได้เยอะหรอกค่ะ แต่แม่ดาวชอบเข้าป่านะคะ ตรงนี้ก็เป็นถนน ถ้าเป็นช่วงเย็นนะคะ จะมีคนออกกำลังกายมั่งหรือว่ามีคนจูงม้าจูงคุยกันจูงมือกันคุยกันนะคะ เป็นป่าที่ร่มรื่นมากเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ดาวจะคุยเรื่องอะไรให้ฟังปีที่แล้วนะคะ แม่ดาวเก็บบลูเบอร์รี่ทุกวันที่นี่ค่ะ แล้วแม่ดาวก็จะมาจอดรถตรงนี้ทุกวันนะคะ แล้วแม่ดาวก็ตกเย็นมาปุ๊บ แม่ดาวก็จะมาจอดปั๊บ แล้วแม่ดาวก็จะเปลี่ยนเสื้อผ้าจะเข้าป่าเก็บบลูเบอร์รี่นะคะ แล้วพอตอนเช้าแม่ดาวก็มาแต่เช้าเลยค่ะ เพราะว่ามีสั่งออเดอร์กับแม่ดาวเยอะ แม่ดาวก็มาจอดที่เก่าค่ะ แม่ดาวจะไม่เปลี่ยนที่จอดเลยนะคะ แล้วกลายเป็นว่าอะไรรู้เปล่าคะ ชาวบ้านที่เขาจูงหมาออกกำลังกายเขาเห็นรถแม่ดาวจอดอยู่ตรงนี้ค่ะ ตอนเช้าเขาออกกำลังกายเขาก็เห็นรถแม่ดาวจอดตรงว่างๆเนี่ยอ้ามาตอนเย็นเขาออกกำลังกายเขาก็เห็นรถแม่ดาวจอดอีกแล้วเขาก็คิดว่ารถแม่ดาวนี่ คือจอดทิ้งร้างไว้ประมาณ 2-3 วันเขาก็เลยไปแจ้งตำรวจค่ะ โทรหาแม่ดาวนะคะ แม่ดาวก็ไม่รับสาย เพราะว่าแม่ดาวนี่จะรับสายเฉพาะที่แม่ดาวเม้นชื่อไว้นะคะ ใครที่แม่ดาวไม่ได้เม้นชื่อไว้ในโทรศัพท์แม่ดาวก็จะไม่รับสาย เขาก็เลยสืบดูว่ารถคันนี้ดูป้ายทะเบียนว่าเป็นรถใครและสามีเป็นใครนะคะ แล้วเขาก็โทรไปหาสามีนะคะ บอกว่าภรรยาเธอกลับบ้านไหม มีคนแจ้งบอกว่าเห็นรถภรรยาเธออยู่ในป่ามา 2-3 วันแล้ว แล้วสามีก็บอกเขาว่าอ๋อไม่ใช่ล่ะ แฟนของฉันน่ะเขาไปเก็บบลูเบอร์รี่ช่วงเช้าก่อนที่เขาจะไปทำงาน แล้วช่วงเย็นหลังจากเขาเลิกงานเขาก็ไปเก็บบลูเบอร์รี่ค่ะเขาไม่ได้จอดตรงนั้น3 วันหรอก ตำรวจนึกว่าชาวบ้านแถวนี้เขากลัวว่า คนเจ้าของรถนี่นะอาจจะว่าโดนหมกฆ่าในป่าหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ หมู่บ้านที่แม่ดาวอยู่นะคะเป็นหมู่บ้านที่ดีมากเลยค่ะ ทางเข้าทางเดียวทางออกทางเดียวนะคะ แล้วก็ ที่ Facebook มันก็จะมีกลุ่มหมู่บ้านแม่ดาวชื่อหมู่บ้านนะคะเนื้อมูลา ก็จะมีการส่งซิกตลอดถ้ามีใครแปลกหน้าหรือว่ามีใครมา เข้ามาในหมู่บ้านแล้วทำลับๆล่อๆนะคะ พวก ที่อยู่กลุ่มเนื้อมูราเขาก็จะส่งบอกกันแล้วก็ออกกันมาดูนะคะว่ามีคนแปลกหน้ามานะมีคนอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้ค่ะหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านที่อบอุ่นมากเลยนะคะ ที่หมู่บ้านแม่ดาวอยู่นะคะมันเป็นหมู่บ้านไม่ใหญ่มากนะคะแม่ดาวชอบที่นี่มากเลยค่ะหมู่บ้านนี้ค่ะมันถึงมันจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆแต่มันก็ธรรมชาติ และแม่ดาวก็จะมาเก็บบลูเบอร์รี่ไปด้วยนะคะ แล้วก็เห็ดค่ะที่นี่มันจะมีเห็ดเหลืองเขาเรียกเห็ดคันตะแลนนะคะ แล้วก็เห็ดคัดคันตะแลนค่ะ แล้วก็มีเห็ดปวก แล้วก็มีเห็ดดินมีเห็ดสารพัดเห็ดนะคะที่นี่น่าจะประมาณเดือนกรกฎาสิงหา กันยาช่วงนี้เห็ดจะเยอะมากนะคะ แม่ดาวก็มาเก็บทั้งบลูแบร์แล้วก็เก็บทั้งเห็ดค่ะ ก็นี่แหละค่ะ ถ้าบางคนเขาก็เก็บเห็ดขายนะคะ แต่ที่บ้านแม่ดาวก็ไม่เคยขายค่ะ เก็บแจกค่ะ ถ้ากินไม่หมดก็แจกคนที่รู้จักนะคะ แม่ดาวก็ไม่ได้เก็บเป็นอาชีพเก็บเห็ด แต่ถ้าว่าเก็บบลูแบร์ถ้ามีคนสั่ง ถ้ามีเวลาแม่ดาวก็จะมา เก็บให้เขานะคะ หลังจากเลิกงานค่ะ คนที่มาอยู่สวีเดนนะคะ ถ้าใครมาอยู่ใหม่ๆ ยังไม่ได้งานอะไรอย่างนี้นะคะ ยังเรียนหนังสืออยู่เขาก็จะมีรายได้ตรงนี้ละค่ะ เก็บเห็ดขายเก็บบลูแบร์รับจ้างเก็บสตรอเบอรี่หรือว่าบลูแบร์ที่สวนเขาจะลูกเท่านิ้วโป้งมือเนี่ยค่ะ ก็รับจ้างเก็บได้นะคะ มีงานอาชีพเยอะแยะค่ะหน้าร้อนนะคะ หรือว่าจะทำงานโรงงานหรือว่าจะทำงานอะไรช่วงเขาไปพักร้อนอย่างนี้เราก็ไปเป็นตัวแทนเขาได้นะคะ อยู่สวีเดนไม่ต้องกลัวว่าตกงานค่ะ ได้งานทุกคนนะคะ แต่งานประจำก็ต้อง อาจจะว่ายากหน่อยค่ะ คนไทยที่สวีเดนค่ะ หน้าร้อนเนี่ยค่ะเป็นเงินเป็นทองหมด แม่ดาวนี่แทบจะไม่ได้พักผ่อนเลยนะคะ บ้าค่ะ นาทีทองของแม่ดาวนะคะ ตกลงว่าแม่ดาวมาดูบลูแบร์ก็ยังไม่ออกดอกออกผลเลยค่ะ ออกดอกเล็กๆ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ให้ดูค่ะเนี่ย ขนาดนี้เองนะคะ ก็น่าจะประมาณเดือนหนึ่ง เดือนครึ่ง น่าจะได้เก็บแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ออกเมล็ดเล็กๆ พอมันสุกมันก็จะดำทั้งต้นเลยนะคะ วันนี้แม่ดาวก็แค่พามาดูสวนที่แม่ดาว นี่ก็คือ รถคู่ใจของแม่ดาวนะคะ ถ้าไปใกล้ๆไม่ไกลแม่ดาวก็จะปั่นจักรยานไปค่ะ ออกกำลังกายไปในตัวนะคะ อยู่สวีเดนถ้าขยันนะคะ ไม่อดตายค่ะ ทุกคนมาอยู่สวีเดนนะคะ ถึงจะมาใหม่มาเก่า ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะ มีที่ทำมาหากินเยอะนะคะ ขอให้ขยันค่ะ ถ้ามาเป็นคุณนายก็ มันก็ได้เท่ากับที่สามีให้นะคะ แต่แม่ดาวเคยลำบากมาตั้งแต่เด็กเป็นคุณนายก็เป็นกับเขาไม่เป็นนะคะ แม่ดาวว่าแม่ดาวมีความสุขกับการทำงานนะคะ แม่ดาวก็วันนี้ก็พามาเที่ยวสวนบลูแบร์นะคะ แต่ก็บลูแบร์ก็ยังไม่เกิดนะคะ เดี๋ยวเกิดเมื่อไหร่นะคะ สุกเมื่อไหร่แม่ดาวจะพาทุกคนมาเก็บบลูแบร์ค่ะ แล้วก็ จะมาบอกว่าอัตราการเก็บถังเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่วิธีเก็บแบบไหนนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่พามาชมเที่ยวดู แล้วแม่ดาวก็อยากจะรู้ว่าบลูแบร์มันสุกหรือยังนะคะนี่แหละค่ะ มาชมป่า มาสูดอากาศออกซิเจนนิดๆหน่อยๆก่อนที่จะกลับบ้านนะคะ แม่ดาวคลิปนี้แม่ดาวก็พอแค่นี้นะคะ เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ